นายเก่งคนขยันเริ่มลงทุนจริงจังในอาชีพเลี้ยงปลา หลังจากลงทุนขุดบ่อปลาไป 2,000 บาท และพักบ่อไปเกือบอาทิตย์ นายเก่งเริ่มขั้นตอนต่อไปโดยการจ่ายเงินซื้อพันธุ์ปลา 500 ตัว เป็นเบี้ย 1,000 บาท และจ่ายเงินซื้ออาหารปลาอีก 1 สอบ เป็นเบี้ย 600 บาท นายเก่งไม่รอช้า เปิดสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพเลี้ยงปลา รีบลงรายการรายจ่ายให้ตรงช่อง นายเก่งเลี้ยงปลาอย่างดี ให้อาหารปลาตรงเวลา พอถึงเวลาจับขาย จับชั่งน้ำหนักได้มากถึง 190 โล นายเก่งยิ้มแปร่ รับเงินจากพ่อค้า 3,500 บาท เดี๋ยวตะ อย่าเพิ่งดีใจ ข้อควรจำในการทำเกษตรกรรม เกษตรกรชอบใช้แรงงานในครอบครัว พะนั้นเราต้องคิดค่าแรงงานของเราเอง และของคนในครอบครัวเป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพด้วย เพราะถือว่าเป็นส่วนที่ทำให้การประกอบอาชีพนั้นสำเร็จลงได้ โดยอัตราค่าแรงงานคิดตามอัตราท้องถิ่นนั้นๆ ของนายเก่งคิดค่าแรงงานตัวเอง 900 บาท ก็ลงบัญชีตามนั้นแหละ แล้วจำไว้นะ การทำเกษตรกรรมต้องคิดค่าแรงงานเป็นต้นทุนอาชีพด้วย ใช้บัญชีลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต แล้วก็ไม่ต้องกลัวจนนะคะนะ